อิมินา สักกาเลนะพุทธังปูเชมิอิมินา สักกาเลนะธัมมังปูเชมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาท่านอยู่กันแล้วหรือยังอยู่แล้วจะข้าสังคตังโลกวิทูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจะข้าสังคตังโลกวิทู ท่านมือนะพิดาอลงกรบิดาแห่งสหกรณ์ท่านอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจะข้าสังคตังโลกวิทู วันนี้คณะกรรมการมีใจพร้อมกัน เพื่อจะได้เชิญดวงวิญญาณของท่านให้มาสถิตอยู่ณ รูปแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ สหกรณ์ของเราขอให้ท่านจงโปรดเมตตาจงช่วยกรุณาในสิ่งที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้อ้อนวอนด้วยเถิดสาธุ
เทวานังสัตตังสุตวาตุจิตาเทวาสัตตมโนสาเวโสตุจิตานังเทวานังสัตตังสุตวา เทวาสัตตมโนสาเวโสเอมานรเทนังเทวา สัตตังสุตวาปรเนเมสวะสวัตติเทวาสัตตมโนสาเวโสปรเนเมสวะสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวา มกายิกาเทวาสัตตมโนสาเวโสเกตังภะคะวตา พาลานาสิยัง อิสิปตเนเมกทาเยอนุตตลังธัมมจักกังปวัติตังมาปฏิวัติยาสมณเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเลนวา ปุณาวะเกนะจิวาโล
เทียนตัวโพธิยามุเลสกยาน นันทิวัฒโนเอวังทวังวิจโย โห สุจยมังคเด ปลาจิตาปลังเก สิเสปตวิโป อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปา สุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยต ปัจจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรม ปทาคินังปทาคินังมโนกรรมปณิทิเตปทาคินาปทาคิน นิกาตวานลปันดาเทปทาคิน สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยัง อรหันตานันจะเตเชนะลาขังพัน มิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจ กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเช พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานัน